สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา รีวิวอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น ป้ายลาเบลของเรานะคะ จะเป็นชื่อช่องของเราเลย อันนี้เขาตัด แล้วก็ ตัดไม่ให้ตัดกันลุ่ยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จับแล้วมันจะรู้สึกนูนๆตรงนี้นะคะ ทำแบบกันรุ่ยไว้ให้เราแล้ว แผ่นละ 6 บาท 100 แผ่น 600 บาทนะคะ ค่ะ เขาก็ให้เราเลือกตัวอักษรเอง แล้วก็เลือก เนื้อผ้าเองด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อผ้าซาตินแบบบางนะคะ บางจริงๆค่ะ ก็ ราคาก็จะต่างกันไปแล้วแต่ ผ้าเนาะ ถ้าเป็น คอตตอนนะคะ มันก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้ถูกสุดแล้วค่ะ เราสั่งมา 100 ชิ้นนะคะ ค่ะ เราก็มาดูกันเลย วิธีใช้ของเรานะคะ เราจะพับ เลยขอบ รอยปะสีดำนี้ก็ได้นะคะ ทั้งสองมุมเลย พับทั้งสองมุมแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะมาเย็บค่ะ เราจะมาเย็บตรงข้างในนะคะ เย็บกับหมวกหรือว่าเสื้อก็ได้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วสั่งมาเพื่อที่จะเย็บกับตัวเสื้อนะคะ อันนี้เราจะ เย็บกับหมวกไปด้วยเลย ให้เหมือนเป็นแบรนด์ของเรา อันนี้ก็เพิ่มระดับ ให้ อัพสินค้าของเรานะคะ อัพชิ้นงานของเราให้มัน มีราคาขึ้นนะคะ เราจะใช้เข็มกับด้าย ในการปักนะคะ เลือกจุดกึ่งกลางของงานเราเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเย็บจากด้านในเนาะ เราไม่ต้องเย็บทะลุก็ได้นะคะ เพราะว่าทะลุ งาน ไม่ต้องเย็บทะลุไปข้างนอกก็ได้นะคะ คือ เย็บ ให้ปานกลางปานกลางพอเนาะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกเกิน เดี๋ยวจะเห็น ได้สีขาวของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้เห็นก็ใช้ด้ายสีดำก็ได้นะคะ อันนี้เราจะเย็บด้นถอยหลังนะคะ เย็บตามรอยปะที่เรา ทำตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าใครสนใจ ที่จะทำป้ายลาเบลนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้ง เพจที่รับทำนะคะ ไว้ที่ท้ายคลิป แล้วก็ ในคำอธิบายวิดีโอหรือว่าในคอมเมนต์นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะ อันนี้คือเราไม่ ได้ออกแบบตัว โลโก้หรือว่าตัวหนังสือของเราเลยนะคะ แล้วเราก็ให้เขา ทำให้เนาะ ส่วนมาก ร้านที่ทำแบบนี้ค่ะ เขาจะ อยากให้เราออกแบบก่อนแล้วก็ค่อยให้เขาทำเนาะ แต่คือเรายังไม่ได้ออกแบบ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยค่ะ อันนี้เราต้องเย็บเผื่อยืดด้วยนะคะ อันนี้คือเย็บตึงเกินนะคะ แล้วมันก็เลย แล้วก็ผิวมันก็ไม่เรียบด้วยเนาะ มันก็เลยเย็บได้ออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราเย็บแบบซ่อนด้ายก็ได้นะคะ เย็บแบบซ่อนด้าย แทงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับไป ตรงนี้จะเนียนกว่า ฝั่งที่เราเริ่มเย็บแรกๆเลยนะคะ เบี้ยวเลย เนี่ยค่ะ มันจะมีรอยเนาะเวลามันยืดแล้ว เวลายืดแล้วก็เห็นด้ายของเรานิดนึงนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ ทำอย่างนี้เราจะได้รู้ว่าด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านไหนเป็นด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ